สวัสดีค่ะ นักเรียนนวหกมสองทุกคน วิชานี้คือวิชาเทคโนโลยี เทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณนะคะ อ่ะ คุณครูจะมีสถานการณ์ให้สองสถานการณ์ สถานการณ์แรก สถานการณ์ที่อยู่ในหมู่บ้านแสนสุข มีผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งเขาคิดหาวิธีการประกาศครอบครัวตัวอย่าง อ่ะ ครอบครัวตัวอย่างมันเขาจะบอกว่ามีสองครอบครัว ครอบครัวแรกจะประกอบไปด้วยนายมิ่ง นายแย นางแย้ม และเด็กหญิงสร้อยนะคะ ครอบครัวที่สองก็จะมีนายขวัญ นายนางเรียม และเด็กชายกล้า สองครอบครัวนี้เป็นครอบครัวตัวอย่าง ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านแสนสุข ให้นักเรียนแตกแผนภาพออกมานะคะ คุณครูจะลองดูว่านักเรียนจะทำเป็นแผนภาพยังไง แยกย่อยเป็นองค์ประกอบนะคะ อ่ะ สถานการณ์ที่สอง มีครูท่านหนึ่งชื่อครูนก เขามีวิ เขาสำรวจงานอดิเรกของนักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยคน อ่ะ ในที่นี้นักเรียนเคยเรียนคณิตศาสตร์มาแล้ว วงกลมหนึ่งวงก็เท่ากับหนึ่งร้อยพอดี อ่ะ เขาก็เลยบอกว่าเขาสำรวจออกมาแล้วมีนักเรียนชอบชมภาพยนตร์ทั้งหมด ยี่สิบแปด คน ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จากร้อยคนมีนักเรียนที่ชอบชมภาพยนตร์อยู่นะคะ อ่ะ และมีนักเรียนอีกจำนวนหนึ่งคือ สี่สิบหก คนชอบฟังเพลง ก็เกือบจะครึ่งหนึ่งอยู่แล้วถูกไหม อ่ะ อีกหกคนชอบเล่นเกม นักเรียนเป็นกลุ่มไหน และอีก ยี่สิบ คนชอบออกกำลังกาย นักเรียนน่าจะเป็นกลุ่มนี้เนาะมากที่สุด อ่ะ ลองแบ่งแยกออกมาดูเป็นแผนภาพวงกลมนะคะ อันนี้ อ่ะ สถานการณ์ที่สองเนี่ยเป็นการประยุกต์ใช้จากแผนภาพวง จากการเรียนคณิตศาสตร์นะ อ่ะ ส่วนสถานการณ์แรกหมู่บ้านแสนสุขน่าจะประยุกต์ใช้มาจากการเรียนสังคม คุณครูจะจะดูว่านักเรียนเรียนสองวิชานี้มาเจ็ดปีแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่คือคำอธิบายสั้นๆ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทอักษรเจริญทัศน์อย่างยิ่งที่ให้นำใบงานนี้มาเสนอให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ในช่วงออนไลน์ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ หวังว่านักเรียนคงทำแล้วก็โพสต์ใต้รูปนะคะ สวัสดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ